เริ่มคิดหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ที่เสียไป กับ ยี่สิบสอง คนที่ได้มา มันจะคุ้มกันหรือเปล่า เจ้าของทีม ฟอเรสต์ กำลังชั่งใจ อาจจะล้างบางฝ่ายเสริมทัพก็เป็นได้แล้วในตอนนี้นะครับ มันอาจจะมีบางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสื่ออย่าง The Telegraph บอกว่าเจ้าของทีม Nottingham Forest พิจารณาจะไล่ฝ่ายเสริมทัพของสโมสร หลังจากใช้เงินหนักมากๆถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์และการเสริมทัพมา ยี่สิบสอง คนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันจะคุ้มหรือเปล่า แค่นั้นแหละ เอวานเจลอส มารินาคิส เจ้าของสโมสร Nottingham Forest เตรียมที่จะทำการปรับเปลี่ยนฝ่ายบริหารของสโมสร หลังจากออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้อย่างน่าผิดหวัง ด้วยการปลดคนออกจากตำแหน่งสำคัญ ผู้อยู่เบื้องหลังการเสริมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทางด้านสตีฟ คูเปอร์ กุนซือของทีมยังต้องลุ้นอนาคตตัวเองอีกหลังแพ้ ห้า นัดติดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นไม่เกิน สอง วันข้างหน้า หรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ มารินาคิสกำลังพิจารณาฝ่ายเสริมทัพของสโมสร และทางด้านแดนเมอร์ฟี่ ซี อี โอ เอง โดยคาดหมายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆ ก่อนถึงเกมนัดถัดไปที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาด เจ้าป่า Nottingham Forest เสริมทัพมามากถึง ยี่สิบสอง คน ภายหลังเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ แต่หลายคนก็ยังสร้างความประทับใจยังไม่ได้ เชื่อกันว่าทางจอร์จซิเรนอส หัวหน้าฝ่ายการเสริมทัพ และแอนดี้สกอต หัวหน้าแมวมองต่างก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนแล้ว ซึ่งอาจจะต้องออกจากตำแหน่งในสัปดาห์นี้เลย ซีเรียนอส ย้ายจากสตุตการ์ดมาร่วมงานกับ Nottingham Forest ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลที่แล้ว ในขณะที่สกอตก็ถูกแต่งตั้งเข้ามารับตำแหน่งในเดือนมกราคมจากที่เคยทำงานกับวัตฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ด และสวอนซีซิตี้ เมอร์ฟี่ถูกดึงมาจากบาสลีย์ในปีก่อน แถมจะโดนแทนที่โดยลีชาลีอดีตผู้อำนวยการของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ปัจจุบันรับตำแหน่งที่ปรึกษาของ Forest อยู่ แล้วมารินาคิสกับควักเงินการเสริมทัพให้กับสตีฟคูเปอร์ไปเยอะมากๆ แต่ลึกๆแล้วก็ไม่พอใจกับ Impact อันน้อยนิดจากเหล่านักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่ มอร์แกน กิฟส์ไวท์ นักเตะที่ย้ายซบฟอเรสต์ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แพงสุดของสโมสรนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในซีซั่นที่ยากลำบาก ส่วนในรายของคนอื่นๆ พวกเขายังมีไทโว อาโวนิยี่ ที่ย้ายมาจากอูนิโอนเบอร์ลินด้วยเงิน สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ เนโกวิลเลียมส์จากลิเวอร์พูลในราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ และเอ็มมานูเอลเดเนสค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์จากวัตฟอร์ดด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าตอนนี้ อนาคตของฝ่ายเสริมทัพจะเริ่มไม่แน่นอนซะแล้วสำหรับ Nottingham Forest เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลย เสียไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ได้มา ยี่สิบสอง คน จะคุ้มหรือเปล่าก็ต้องมาตามดูกันหน่อย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของ Nottingham Forest คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวารุ่น